สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายปึ่งคนเก่าคนเดิมด้วยจ้า สิพากิน ยำกุ้งใส่ดอกกล้วยจ้า ใส่ปีกล้วยนั่นล่ะ นี่กับตำบักหุ่งกระเทียมผักขาชะอมนั่นล่ะกะหล่ำปี อันผักกระถิน แล้วก็ต้นหอม เด้อ ผักกะแยงจ้า มาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ข้าวฮ้อนๆจ้า ปิดไว้คือเก่าเหรอไม่ตายแต่แมงวัน <laughs> โอ้ย ข้าวสมัยนี้มีแต่ในหญ้า เก็บปานใดก็บ่เบิดพี่น้องจ้า คำแรกแหกมัน เด้อจ้าคำใหญ่ๆ ยุบยับยุบยับยุบ ประชัดบ่เก่ง บ่ทำไมเฮียนเจ้าของ อืมแซ่บหอม พี่น้อง เด้อ ผักขาจักเห็นบ่เห็น มันเดี๋ยวมืดเดี๋ยวค่ำอยู่พี่น้อง มันแบบว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ เป็นนำอากาศเนาะ ย้อนแสงก็บ่จัก <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัย เอ้ยก็คืออ่อนอยู่วะโอ้ยคือแก่อยู่ มันเป็นย้อนแสง บ่แจ้งนะพี่น้อง คือห่ม ทำไรดำเนาะ อืม ขาอ่อนๆแซ่บคักพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อ ขอโทษขออภัย ประมาทข้อ <laughs> มันกระเทียม เทียมธรรมดามันก็เทียมส้นดอก ต้องสายตาเลยพี่น้อง กินได้เด้อ แม่นก็อดเอาแบ่งปันเอา อยู่ห่ม อืม จักเห็นบ่เห็นเห็นหน่อยๆ <laughs> สวยเลิกเนาะ กล้องก็ตั้งบ่ใครนั่นไปไหน บ่ชัดเจนขอโทษขออภัย พี่น้องเอ้ย การตั้ง ให้ ข้าวไปเล่นเกมทางกระได ยุบยับยุบยับอยู่ <laughs> มันเป็นน้ำอากาศ ไปกินมากกับพิษไป หอมเจ้าเห็นบ่เห็น บ่แจ้งละ หอมขาม ยามยุ่มยามยิ้มเนาะ มันครึ้มพี่น้อง แต่ว่าจักฝนสิตกบ่ตกมันเป็นยุ่งยาก สุกคักสุกแน่จังได๋ เข้ามาแล้ว ย้านโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเอ้ย กินแต่สุกๆนั่นล่ะ คำน้อยบ่ค่อยแซ่บ คำใหญ่ๆ เนาะ อาหารหลักของอีสาน ตำบักหุ่ง แซ่บ ตำบักหุ่งมีปิ้งกบแห้งคัก เพราะว่าผู้ขาบ่กินหรอกวะ <laughs> เขียดก็บ่กิน เขียดน้อยก็บ่กิน อึ่งก็บ่กินพี่น้อง <laughs> บ่อยาก ต้มไว้ไว้ ฝนสิตก ยำใส่กับดอกกล้วย แซ่บบ่แพ้ไผคือกันล่ะวะ พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ย มากินปลาห่วมถ้วยมากินกล้วยห่วมหวี มากินแกงปีใส่กุ้งเด้อพี่น้อง แกงส้ม แซ่บคักแซ่บแน่ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อ ว่าบ่บอก ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ผู้บ่มักก็อาจสิบ่แซ่บ <laughs> แห้งเผ็ดแห้งสดติ <laughs> นี่ก็ผักกะแยง กินมาแต่น้อยๆมาผักกะแยงก็ได้ ซุมื้อนี้ก็ บ่ซื้อก็บ่ได้กินนะพี่น้อง คันบ่แม่นยามดำนาพู้นเขียดจะนาฮ้องแอ๊กๆพู้นล่ะถึงสิได้กิน กะแยงนากะแยงนา หว่านข้าวแล้วแล้วบ่น้อพี่น้องทั้งหลายเอ้ย แปดสองหน จักสิเป็นจั่งใดเนาะ เราเป็นผู้อยู่ใต้เพิ่นเป็นผู้อยู่บน จักสิเทลงมายามใดล่ะหมู่ฝนก็ได้ ขอโทษขออภัย สดหลายก็เอี่ยม เอาจนจุกคออ้อมป้อมตัวนี้เลยพี่น้อง แล้วต้มจม กอมร่องห้อง ต้มจนแข็งเลยใส่ปีเนาะมันแข็ง บ่เหยียดคือเฮาย่างเด้ เอาน่ากินกาแฟแล้วยังแซ่บๆอยู่ ลูกหลานก็ย่างให้กิน เขากินย่างก็มักย่าง พี่น้อง เด้อยายปึ่ง ชาแนลกินอิ่มเลยเด้อว่า บ่หรอกพี่น้องเพิ่น เจ๊น้ำแรง กุ้งจังบ่เบิด มันหลาย สวัสดีจ้า